สวัสดีครับ นี่ก็ต่อจากคลิปที่แล้วนะครับ อันนี้ก็บ่าย 3 55 นาทีนะครับ บ่าย 3 15 นาฬิกา 55 นาที แล้วก็สิ 16 นาฬิกา เมื่อเช้านี่เปิดไว้ 11 นาฬิกา 12 1 12 13 4 15 ชั่วโมง สิ 5 ชั่วโมงแล้วนะครับ เบิ่งนะครับ น้ำ 5 ชั่วโมง บ่ทันได้พอ 1 ใน 5 นะครับ ยังบ่ทันพอ จะเป็นเอาตีไป อาจจะว่า 1 ใน 4 ส่วน เอา 1 ใน 4 ส่วนนะครับ ในงานหนึ่งแปลงนี้ผมจับ GPS เบิ่งเรียบร้อยแล้วนะครับ 1 ไร่นะครับ 1 ไร่เต็มๆ เลย นี่ 1 ไร่เต็มๆ ไร่หนึ่งก็ โอ้ ใหญ่อยู่เนาะครับ นาไร่หนึ่งเนาะ 400 ตารางวาเนาะครับ ให้น้ำไป 5 ชั่วโมงแล้ว ได้มาแล้วประมาณ 100 ตารางวานะครับ มันเป็นดินที่ไถขึ้นมาตอนนั้น พี่ชายลาวสิเตรียมปลูกข้าวโพดเนาะครับ แต่ว่ามันแห้งคักว่าที่ มันก็เลยกินน้ำหลายนะครับ ก็ตอนนี้สมมุติว่าตอนนี้ 16 นาฬิกาคือ 4 โมงเนาะครับ 5 โมงแลง 6 โมงแลง 6 โมง 6 โมงแลง ทุ่มหนึ่ง ก็สิประมาณจักทุ่มหนึ่งก็สิมาปิดไว้แล้วนะครับ ทุ่ม 2 ทุ่ม 3 ทุ่ม ก็เบิ่งก่อนเนาะครับ เพราะว่าเดิกเฮามาได้อยู่นะครับ เพราะว่าแต่ว่าเฮาบ่สามารถสิปล่อยข้ามคืนได้นะครับ ต้องได้มาเบี่ยงน้ำออกจากแปลงนี้ เพราะว่าคันน้ำมันหลายแล้วมันเฮ็ดยากนะครับ คันน้ำมันหลายแล้วน้ำมันยอกเนาะครับ เวลาเฮาปั่นน้ำเนาะครับ ดินทรายนี่คือ คันผู้ใดเคยเฮ็ดนาดินทรายนี่ โอ้โห แบบ หัวงานมันสิแก่นบักอย่างคักนะครับ มันสิเป็นหนังหมูเนาะ เขาเอิ้นหนังหมูเนาะ มันสิเป็นหนังหมู คันเฮายำดูเนาะครับ วนหัวงานดูจั่งซี้ มันเป็นหัวหนังหมูเนาะครับ มันเหยียบบ่ลงเลยเนาะครับ แต่ว่าคันเฮาแล่นเอารอบสองรอบได้เลยนี่ดีอยู่นะครับนี่ คือจั่งตอนนี้นี่ครับนี่ คันมีท่อนพันลงนี่เหยียบจำแข้งเลยเด้ครับนี่ ย่างลงบ่ได้เด้ครับ ล้มบุบๆ เลยเด้ แต่ว่าคันเจ้าแล่นปั่นฮอดรอบสองรอบแล้วนี่ โอ้ย เป็นหนังหมูเลยครับ แล้วเป็นหยังคือจำเป็นต้องแล่นปั่นฮอดรอบสองรอบ เพราะว่าอยากให้มันเสมอกันเนาะครับ คือเฮาว่าเฮาอยากให้มันเสมอกันเนาะ เฮาก็เลยต้องแล่นปั่นนะครับ เดี๋ยวบ่แน่มื้ออื่นอาจสิเอารถไถนาปั่นแล้วก็ติดโตลากนะครับ ติดไม้ เอาไม้แผ่นกระดานลาก ลากเอาเลยเนาะครับ บ่ปั่นหลายนะครับ เพราะว่ามื้อนี้เฮาน่าสิพอสังเกตออกแล้วว่าหม่องใดโนนหม่องใดต่ำนะครับ หม่องใดโนนเฮาก็ไถลงหม่องต่ำจั่งซี้นะครับ เห็นนะครับ 5 ชั่วโมงแล้วนะครับ สูบน้ำใส่ก็ถือว่าบ่ไปไสมาไสนะครับ เป็นหยังคือบ่ไปไสมาไสดีครับ เพราะว่าสูบมาจากบาดาลเลยเนาะครับ ปั๊มช่างหนูเนาะครับ มันเป็นปั๊ม 2 นิ้วนะครับ คันเฮาสูบออกจากสระมาเลยเนี่ยนะครับ อันนี้ได้เร็วนะครับ ได้เร็ว แต่ว่าปกติคันสิสูบข้ามคืนเนาะ คันสิสูบเอามาลงตอนเย็นแล้วก็ข้ามคืนน่ะ มันสิหลายโพดเนาะครับ ประมาณจัก 10 ชั่วโมงได้ดีนะครับ อันนี้ก็เป็นหญ้ามันมาเลย์นะครับ ก็ยังเปิดแบ่งอยู่คือเก่านะครับ แต่ว่าก็มันบ่ทันยาวนะครับ กิโลละ 5 บาท เอารถมาใส่เองเนาะครับ รับหน้าแปลงผมตัดให้ก็ได้นะครับ ผมม้วนให้นะครับ ตัวนี้ก็เป็น ลูซี่ ด้วยความที่ เอ้า ย่างลงไปเบิ่งลูซี่เนี่ย เตรียมแปลง ลูซี่แปลงนี้ก็สองแปลงบ่ได้ สองแปลงนี่ แปลงนี้แปลงหนึ่งกับแปลงนี้แปลงหนึ่ง ก็สิ อนาคตก็สิไถปลูกหญ้าไนคือกันเนาะครับ แต่ว่าสิเอาน้ำใส่เนาะครับ หมายถึงว่าถ้าลูซี่มันผลผลิตมันไม่เยอะแล้ว คือจั่งมันหลายตอแล้วจั่งซี้นะครับ เฮาบ่รู้ว่า ผมบ่มีความรู้เกี่ยวกับลูซี่เลยเนาะครับ ว่ามันสิบำรุงแล้วมันสิได้จักตอจั่งซี้นะครับ รู้แต่ว่าบัดยามหน้าฝนน่ะ มีฝนมันอึนเนาะครับ แล้วนาท่งนี้มันอึน มันหึน มันบ่เหมาะอยู่แล้วนะครับ เพราะว่าปีที่แล้วก็เหลียงนะครับ คือน้ำมันอึนนะครับ น้ำมันอึนแล้วมันก็เหลียง เหลียงคือบ่เจริญเติบโตนะครับ ก็คือว่าต้องได้ อาจสิตัดอีกเทื่อหนึ่งสองเทื่อนะครับ เนี่ย ลูซี่สองแปลงนี่ ก็งามอยู่เด้ครับนะ คือว่าหน้าแล้งมันงามเนาะครับ เพราะว่าเฮาหดน้ำได้เนาะครับ แต่ว่าหน้าฝนนี่เฮาบ่สามารถสิหลีกเลี่ยงฝนได้เนาะครับ เฮาบ่สามารถสิหลีกเลี่ยงฝนได้ ฝนตกลงติดต่อกัน 3-4 มื้อจั่งซี้นะ มันอึน มันหึนเนาะครับ มันหึมจั่งซี้ ตกละโลกเนาะ บ้านเฮาเอิ้นตกละโลกเนาะ คันเข้าใจว่าตกละโลกเลยเนาะครับ มันกะไปบ่ได้เนาะครับ คือหน้าฝนเนาะ เพราะว่ามันปลูกอยู่ในไฮ่นา คือว่าหน้าฝนนี่มันเจ้าอยู่สูงปานใด โนนปานใด มันก็ซุ่มคือเก่าเนาะครับ เพราะว่าฝนตกใส่เนาะ ถึงว่ามันสิบ่ขังก็แม่นอยู่เนาะครับ แต่ว่าฝนเร่งเข้าเร่งเข้าจั่งซี้ เป็นหยังมันเขาเจ้าคือกู้หน้าฝนเนาะครับ เพราะว่าคันฝนมันเร่งเข้าเร่งเข้าจั่งซี้ มันเน่าคือเก่าเนาะครับนะ นี่คือข้อจำกัดของหน้าฝนเนาะครับ ซึ่งเราอยู่ในไฮ่นาบ่ต้องสืบเลยเนาะครับ ทุกพื้นที่จั่งซี้ หน้าฝนนี่คือแปลกไปจากนี่เลยนะครับ ในไฮ่นานี่คือมีน้ำเลยเนาะครับ ถ้าเราขังน้ำไว้เนี่ย คือจะมีน้ำตลอดเลยเนาะครับ หน้าฝนเนี่ย นอกจากมันสิแล้งเนาะครับ อันแล้งก็เป็นอีกอย่างหนึ่ง แต่ว่า ณ ตอนนี้เนี่ยมันแห้งดินไงกุ้มๆเลยครับ มันแตกต่างกันอยู่เลยครับ ครับ ก็แปลกดีอยู่นะครับ เป็นฤดูกาลที่แบบว่า หน้าแล้งหน้าฝนเนาะครับ พอหน้าแล้งจั่งซี้ เฮาหดน้ำได้ เฮาใส่ปุ๋ยได้ มันก็ได้ตัดเนาะครับ แต่ว่าพอหน้าฝนจั่งซี้มา มันก็สิถือโอกาสนั้นขยายหญ้าไนเพิ่มเลยล่ะครับนี่ แต่สิบ่ไถเนาะครับนี่ สิเอาหญ้าไนมาโฮย ตัดออกแล้วสิหญ้าไนโฮยลงเลยเนาะครับ โฮยแล้วก็โรตารี่ปั่นเนาะครับ ปั่นแล้วก็สูบน้ำทับไปเลยเนาะครับ สิเฮ็ดจั่งซี้เนาะครับ เพราะว่าเป็นหยังที่พื้นที่อันนี้มันเสมอ มันมีความเสมอกันประมาณ 80 ถึง 85 เปอร์เซ็นต์แล้ว สองแปลงนี่ ถือว่าได้จักหน่อยแล้วนะครับ คือบัดทีนี้เฮาสิสูบน้ำใส่เทื่อที่สอง เทื่อที่สาม ที่ว่ารอตัดนี่ เฮาสังเกตเบิ่งนำเนาะครับ ว่าหม่องใดหลุม หม่องใดอิหยัง เฮาก็จดเป็นข้อมูลไว้นะครับ จดเป็นข้อมูลไว้ บัดทีนี้เนี่ย พอมันดินแห้งๆจั่งซี้แล้วนะครับ เฮาจดข้อมูลไว้แล้ว สมมุติว่า เอ้ย แกนั้นมันหลุบเนาะ แกนี่มันโนนจั่งซี้ ตอนเฮาสูบน้ำใส่เฮาฮู้แล้ว เนี่ย มันแห้งๆจั่งซี้ เฮาก็ดันดินลงไปใส่นะครับ รถไถดันลงไปใส่ เฮาก็เก็บข้อมูลไว้ว่ามันสูงกว่ากันหลายปานใด ต้องดันไปเท่าใด เฮาต้องรู้นะครับ ในส่วนนี้เฮาต้องรู้ มันบ่เหนือบ่ากว่าแรงเฮาเนาะครับ เพราะว่าเฮาเฮ็ดอยู่แล้วเนาะ แล้วเฮาก็สังเกต แล้วก็เฮาก็เนี่ย คืออย่างตอนนี้นะครับ สมมุติว่าปุ๊บ คันสมมุติว่าแลงนี้ผมสูบน้ำใส่ได้เนี่ย มื้ออื่นเช้าเนี่ย เฮามาเบิ่งเลยครับ มาไล่เบิ่งว่าหม่องใดมันโนน หม่องใดมันหลุบ หม่องใด เฮาก็เก็บสถิติไว้ แล้วเฮาก็มานั่งคำนวณว่า เฮ้ย หม่องนี้มันโนน หม่องหั้นมันหลุบ หม่องหั้นมันหลุบ มันหลุบต่อไป สรุปมันโนนคักหม่องนี้ เฮาก็สิได้เก็บสถิติว่า เฮ้ย เฮาสิเอาดินจากหม่องนี้ไปใส่หม่องนี้ ไปใส่หม่องนี้ ไปใส่หม่องนี้จั่งซี้นะครับ เฮาสิได้เฉลี่ยกันถืกนะ เฮ้ย หม่องหั้นมันหลุบไกลโพด ดินหม่องนี้เอาไปบ่ได้ดอก หรือเอาดินจากใกล้ๆนี่ไปจั่งซี้นะครับ เฮาสิเฉลี่ยกันได้นะครับ อันนี้คือเฮาต้องคำนวณแหน่จักหน่อยนะครับ บ่ วางแผนเนาะ เฮาต้องวางแผนนะครับ เฮาต้องวางแผน แล้วก็พยายาม ที่ว่าวางแผนคือพยายามให้เป่งน้ำ ให้ระบายน้ำ ให้มันระบายน้ำได้ทั่วแปลงนะครับ ระบายน้ำให้มันตกได้ทั่วแปลงนะครับ แต่ว่าคันแปลงใดที่มันมีข้อจำกัด มันก็เฮ็ดบ่ได้แน่นะครับ บางทีมันอาจสิหลุม หลุบกลางอะไรจั่งซั้นเนาะครับ ระบายน้ำได้บ่ดีจั่งซี้นะครับ แต่ว่าหม่องคันหลุบกลางนี่ระบายน้ำได้บ่ดี มันสิเป็นผลดีสำหรับตอนหน้าแล้งนะครับ หน้าแล้งหญ้าสิงามหม่องหั้นล่ะครับ แต่ว่าคันเป็นหน้าฝนนี่ บ่ไปไสมาไสเนาะครับ น้ำขัง นี่จั่งซี้ ถามว่า 80 85 เปอร์เซ็นต์จั่งซี้ มันก็มีหม่องโนนเนาะครับ มันก็มีหม่องโนน สมมุติว่าเนี่ย สมมุติตามที่ผมเบิ่งรอบที่แล้วนะครับ มันสิหลุมหม่องนี้นะครับ มันสิหลุมหม่องนี้ เขาเอิ้นมันค้อย มันค้อย เอาว่ามันค้อยดีกว่าเนาะ มันสิค้อยแก่นี่นะครับ นี่ มันสิค้อยแก่ที่ผมบ่ทันตัดนี่ มันสิค้อยแก่นี่ ซึ่งมันค้อย มันเป็นหลุมเลยนะครับ มันสิค้อย มันสิไล่ระดับมาจั่งซี้ มันสิไล่ขึ้นมา ไล่ขึ้นมาเรื่อยๆ คือคันเฮาไล่ดิน เฮาก็ต้องไล่ดินจากหม่องนี้ลงไปนะครับเนี่ย ไล่เป็นหน้ายาวลงไปลงไปเนาะ เพราะว่ามันบ่แม่นหลุบหม่องหั้นแล้วหม่องนี้โนนคักๆ แล้วก็แก้ด้วยการไถโนนหม่องนี้ลงไปใส่ มันบ่แม่นเนาะครับ มันเป็นค้อยแบบหลุบไปหม่องหั้น ก็คือมันสิเป็นผลดี ผลดีคือหยังติ คันเฮาไปเป่งน้ำหม่องหั้นเนาะครับ เป็นที่ระบายน้ำตรงมุมนั้นน่ะ มันสิปล่อยตกทั้งแปลงเลยเนาะครับ สิบ่มีน้ำ สิบ่ค้างแปลงเลยนะครับ อันนี้ก็เป็นข้อดี แล้วเฮาก็สิเอาไว้จั่งซี้ เอา เพราะว่าเป็นหยังติ เพราะว่ามันแปลงใหญ่ มันแปลงไร่ งานกว่าๆ พุ้นเนาะครับ ว่าแม่น 1 ไร่กับอีกประมาณ 1 งานกว่าๆ มันเฮ็ดยาก ซึ่งตอนนั้นเฮาจ้างมันเฮ็ดแล้วเนาะ เฮาความสามารถบ่ฮอดเนาะ อันนี้เฮาได้จ้างเนาะครับ เฮาได้จ้างเพิ่น เฮาก็เลยเว้าให้ฟังเนาะครับว่า แต่ขนาดเพิ่นก็ยังเฮ็ดได้ประมาณนี้เนาะครับ ซึ่งเฮาบ่มีความสามารถ แฮ่งไปเฮ็ดแฮ่งฮ้างไปอีกกว่าเก่าเนาะครับ เฮานี่ สมมุติว่าเฮาสิเฮ็ด โอ้ย เฮามีรถไถแล้ว เอา เว้าจักหน่อยก่อนครับ เนี่ย แม่นเฮามีรถไถเนาะ ข่อย โอ้ย ข่อยเห็นหม่องหั้นมันหลุบเนาะ ข่อยสิไถหม่องนี้ลงไปจั่งซี้นะครับ แฮ่งเฮ็ดแฮ่งฮ้างกว่าเก่าเนาะครับ เฮาเฮ็ดนี่ แฮ่งไถไปหม่องพุ้น หม่องนี้แฮ่งสิหลุบลงก็บ่แน่ หม่องนี้สิหลุบลง เป็นโนนฝั่งพุ้น เป็นหลุมทางนี้ เฮาก็บ่แน่เนาะครับ หรือว่าก็หม่องนั้นก็สิยังหลุบคือเก่า ข้างนี้ก็สิดี เฮาก็บ่รู้เนาะครับ ก็เลยว่า อันนี้มันพอดีแล้ว หมายถึงว่าพอดีคือว่าบัดยามเวลาน้ำมันหลายจั่งซี้ มันระบายออกได้ทั่วแปลงนะครับ คือว่าแบบ เขาเรียกว่าระบบแบบลาดเอียงนะครับ แบบลาดเอียง ซึ่งตอนที่ผมติดต่อคนที่รับจ้าง ปรับหน้าดินด้วยระบบเลเซอร์ เขาเอิ้นเนี่ยเกรดเดอร์ติ เลเซอร์เกรดเดอร์ไหมครับ ที่ว่าติดท้ายรถไถแบบลากเอาเลยนะครับ ที่มีตัวอุ้มดินนะครับ ปรับด้วยระบบสองระบบคือดาวเทียมกับเลเซอร์นะครับ บ่แม่นปรับสมัยเก่าเนี่ยครับ ที่ว่าใช้ผานไถ อันนี้เป็นระบบลากข้างหลังนะครับ ผมเคยติดต่อมานะครับ 10 ไร่นี่แหละ ผมนี่มาปรับทั้งหมด 10 ไร่อยู่นี่แหละ ไร่ละ 2,500 นะครับ ไร่ละ 2,500 คุณสามารถทำได้เลยเนี่ย 10 ไร่เป็นแปลงเดียวได้เลย คุณจะเอาเสมอกันความต่าง 1 เซนจังซี้นะ เพราะเอาความต่างบวกลบ 2 เซนจังซี้ คุณสามารถทำได้เลย 10 ไร่ เฮ็ดมาแล้ว หม่องหลุมหม่องตื้นหม่องหยังเนี่ย ความห่าง ระยะห่างที่สวิงได้นี่คือ 2 เซนนะครับ บวกลบ 2 เซน แล้วก็สามารถทำลาดเอียงได้ เฮาสิเอาเอียงจากส้นพุ้นลาดลงไปจนฮอดพุ้นก็ได้ เอียงจากส้นนี้ 10 เซนไปฮอดส้นนี้สูงกว่า 10 เซน ต้นนั้นจังซี้เนาะครับ ตอนนั้นเอานั่นเป็นเกณฑ์ มาเอาส้นนี้สูงขึ้นจังซี้เนาะครับ ได้เบิดเนาะครับ เพิ่น ตอนนั้นคือ 2,500 แต่ผมจำบ่ผิดเนาะ 2,500 2,500 แล้วก็คือความต่างของระดับดินเนี่ยไม่เกิน 25 เซน ในราคา 2,500 เนี่ยนะครับ คือเหมากันเลยเนาะครับ เหมากันเนาะ บ่แม่นว่าเหมารายชั่วโมงเนาะครับ เหมาเลยตี 10 ไร่เนี่ยก็ 25,000 เอา สมมุติว่า 10 ไร่ 25,000 จังซี้ คุณสามารถทำได้เลยแปลงเดียว 10 ไร่ แต่ว่าเขาก็จะมาคำนวณก่อนว่าที่ 10 ไร่เนี่ยของเจ้ามันแตกต่างกันหม่องหั้น 60 เปอร์เซ็นต์ หม่องนี้ โอ้ 60 เซน หม่องนี้ 70 เซน หม่องนี้ 20 เซน หม่องนี้ 10 เซน จังซี้เนาะครับ เขาก็เฉลี่ย แต่ว่าเขาจะมีเรทราคาของเขาอีกต่างหากนะครับ ไม่ใช่แบบว่า 2,500 ที่ดินต่างกันนั่น ท่วมหัวเยียนเมือง ซั่นคนเขาเฮ็ดให้บ่ได้นะครับ มันอีกคนละราคาเนาะครับ คือว่าถ้าเกิน 30 เซนไปแล้ว เขาก็คิดอีกราคาหนึ่งจังซี้เนาะครับ อันนี้คือคร่าวๆนะครับ ที่ผมสนใจเนาะ ผมติดต่อไปแค่ของผมมันมีตอนนั้น มันมีแค่ 10 ไร่นะครับ เพิ่นบ่มาให้นะครับ ผมสิเฮ็ดปลูกหญ้านั่นแหละครับ ตอนนั้นน่ะ ผมสิปรับเป็นจักแปลงว่าตอนนั้น สี่แปลง ผมปรับเป็นสี่แปลงนี่สิโละใส่กันนี่ครับ สองแปลงนี่โละใส่กันนะ แปลงหนึ่ง แล้วก็แปลงนี้กับแปลงนี้โละใส่กัน แล้วก็แปลงนั้นกับแปลงนั้นโละใส่กัน แล้วก็แปลงนั้นที่มันโละใส่กันอยู่แล้ว แค่ปรับให้มันเรียบเนาะครับ ปรับเรียบแล้วเอาท่อนพันธุ์หว่านแล้วก็ปั่นเอาเลยเนาะครับ เพราะว่ามันเป็นระบบแบบเทคโนโลยีสมัยใหม่แล้วนะครับ ตอนนั้นติดต่อไปแล้วเพิ่นอยู่อุดรนะครับ เพิ่นให้คำแนะนำดีมากนะครับ แต่ว่ามันไม่คุ้มสำหรับเขาที่จะขนรถมาทำแค่ 10 ไร่จังซี้นะครับ อย่างน้อยๆเขาก็ เพิ่นหากินนำพวกอ้อยจังซี้นะครับ แต่ตอนที่ปีที่แล้วนะครับ เอาเป็นง่ายๆว่าปีที่แล้วนะครับ ปีกว่าที่แล้วนะครับ ที่ผมติดต่อไป จนเพิ่นบ่มา จนผมได้จ้างรถนะครับ จนผมได้จ้างรถพี่อยู่แถวบ้านลาวเฮ็ดให้นะครับ 14,000 นะครับ ทั้งหมดเนี่ย ทั้งปั้นคันแทนะครับ ปั้นถนนมา ปั้นถนนแล้วก็ปรับระดับ โอ้ ก็ถือว่าคุ้มนะครับ 14,000 เนาะ 14,000 ประหยัดเงินได้ 10,000 นะครับ ประหยัดเงินได้ 10,000 แล้วก็เฮามองถึงความ เขาเอิ้นอิหยังล่ะ ความคุ้มค่าหรือว่าความเหมาะสม ความเหมาะสมดีกว่านะครับ คุ้มค่าก็คุ้มอยู่นะครับ จาก 25,000 ที่เพิ่นสิมาเฮ็ดให้ ก็เหลืออยู่ 14,000 จั่งซี้เนาะครับ ก็ประหยัดไป 11,000 แล้วก็ความคุ้มค่า คุ้มค่าคือหยังติ หนึ่ง เฮาได้ถนนนะครับ เฮาได้ถนน ได้ถนน สอง แล้วก็แปลงเฮาบ่ใหญ่เกินไป เหมาะสำหรับการให้น้ำเนาะครับ เพราะว่าเป็นหยังที่คันแปลงใหญ่เกินไปนี่ สมมุติว่าผมเฮ็ดแปลง มันมี เอา สมมุติว่ามันมีสี่แปลง แปลงละ 2 ไร่ครึ่งจั่งซี้เนาะ ผมเฮ็ด 2 ไร่ครึ่ง 2 ไร่ 2 ไร่ 2 งานจั่งซี้ ตัดแปลงนี้ตัดไปแล้ว แล้วงานหนึ่งจั่งซี้ เอาแล้วสองงาน เหลืออีกอยู่เท่าใด เหลืออีกอยู่แปดงานจั่งซี้ สมมุติว่าแปลงละ 10 งาน ตัดแล้วสองงานจั่งซี้ คือมันตัดบ่แล้วง่ายจั่งซี้นะครับ อันสิให้น้ำก็ให้ยากจั่งซี้เนาะครับ มันบ่คือแปลงน้อยๆจั่งซี้เนาะครับ แปลงน้อยๆจั่งซี้ สมมุติว่าตัด 5 มื้อจั่งซี้ 5 มื้อ 6 มื้อ หรือว่าอาทิตย์หนึ่งเนี่ย ตัดออกเบิดปุ๊บ สูบน้ำใส่มื้อเดียว อัดปุ๊บ หว่านปุ๋ยได้จั่งซี้เนาะครับ คันแม่นแปลงใหญ่นี่มันตัด 2 อาทิตย์พู้น ส่วนนี้จนว่าตัดไปสิ 2 อาทิตย์ ดินแห้งเบิดแล้วนะครับ แต่ว่ามันก็มีวิธีแก้ของมันอยู่หั่นแหล้วครับ คือหนึ่งอาจจะติดสปริงเกอร์ หรือว่าอาจจะระบบลากสายไปให้มันหดตั้งแต่หัวที่ว่าหม่องเฮาตัดออกเนาะ มันก็แล้วแต่ของเฮาบริหารจัดการเนาะครับ อันนี้คือว่าเฮาเว้าให้มันปลอบใจเจ้าของนำเนาะครับ ว่าเฮาเลือกบ่ผิดจั่งซี้เนาะ อันนี้คือการปลอบใจเจ้าของวิธีหนึ่งนะครับนี่ แปลงนี้ก็ฮอยผมเองเนาะครับ ลงไปหว่านปุ๋ยนะครับ หว่านปุ๋ย 3 มื้อที่แล้วนะครับ แปลงที่ปลูกห่างนะครับ ชนิดที่แบบว่าขังน้ำไว้ตลอดนะครับ เดี๋ยวประมาณกลางมีนาก็สิเริ่มตัดนะครับ ตัดออก ตัดออกให้มันแตกกอใหม่ อีกประมาณ 3 อาทิตย์บ่ได้ ผมว่าลืม อีกประมาณ 3 อาทิตย์ เพราะว่าสิให้ปุ๋ยที่มันลงไปนี่ให้มันกินซะก่อนนะครับ นี่ แล้วก็แปลงนี้ก็จะเอาน้ำเข้าอีกนะครับ ตอนเย็น เอาน้ำเข้าอีก หลังจากที่เฮาบ่เอาเข้าลงอันนั้นแล้วนะครับ ตอนเย็นเฮาสิเอาเข้าไว้นี่ตลอดคืนเลยนะครับ สิให้มันอยู่แปลงนี้ตลอดคืนเลย อันนี้ 6 มื้อแล้วนะครับ มื้ออื่นวันอาทิตย์ก็เป็นครบรอบ 7 มื้อที่ผมปลูก ผมสิอัดน้ำเข้า สิอัดอยู่อย่างน้อยอาทิตย์หนึ่งนะครับ แล้วก็สิปล่อยให้มันแห้ง เพราะว่าเป็นหยังที่มันเบิ่งเนี่ย สังเกตได้เลยครับ ฮอยรถไถผมมาคักได้นี่ครับ นี่ เนี่ย เดี๋ยวผมลงให้เบิ่งนี่ เป็นหยังว่าเจ้าคือบ่ย่ำลงให้มันนั่น อิหยังเกาะ ให้มันฝังขี้ตม แต่ย่ำจั่งใดครับ แต่ขนาดรถไถมันก็ยังบ่ล่มอยู่เนาะ นี่ เบิ่งในเปียง แล่นเอาสี่เที่ยวตัวแล้วครับ แล่นไปแล่นกลับเที่ยวหนึ่งแล้ว แล่นไปแล่นกลับอีกเที่ยวหนึ่ง เป็นสองเที่ยวสี่เที่ยวพุ้นเนาะครับ นี่ นี่ มันบ่ล่มให้เลยเนาะ มันเหยียบบ่ลงเนาะครับ มันเหยียบบ่ลงแล้ว เพราะฉะนั้นแล้ว เฮาก็เลยต้องได้นี่ มันเหยียบบ่ลง เฮาก็ต้องได้แบบใส่แบบน้ำ เขาเอิ้นหยังล่ะ น้ำมาไว้เนาะครับ น้ำแช่ไว้เลยเนาะครับ จัก 2 อาทิตย์เนาะครับ เพื่อสิให้รากมันงอกเลย ให้เน่ามันบ่เน่าดอกครับ มันเป็นหญ้าที่ขยายพันธุ์ด้วยข้อตาอยู่แล้ว มันบ่เน่านะครับ เนี่ยก็เลยเป็นข้อแนะนำสำหรับคนที่ว่ามันเหยียบบ่ฝังตมเนาะครับ สำหรับผู้ใดเหยียบฝังตมได้ก็ดีเลยเนาะครับ แป๊บเดียวติดเนาะ อันนี้มันเหยียบฝังตมบ่ได้เนาะครับ การันตีจากฮอยเอารถไถลงไปแล่นแล้วนะครับ เป็นหยังเจ้าคือบ่เอารถไถลงไปแล่นทั่วแปลงเลยก็ซั่นเนาะ อาจจะมีคำถามเนาะ มันก็มีหม่องหล่มอยู่เนาะครับ มันไปบ่ได้เนาะ มันติดมันสิยากอีกเนาะครับ เฮาก็เลยเลือกวิธีการนี้นะครับ นี่ หญ้าลูซี่จุ่มนี่นี่ ตั้งแต่ปลูกมาสิอีก 5 เดือนปีหนึ่งเนี่ย บ่ทันตัดจักเทื่อนะครับ <laughs> จุ่มนี่ ในล้นแล้วล้นอีกนะครับ แตกกอแล้วแตกกออีกนะครับ แล้วก็บ่ทันได้ตัดออกนะครับ บ่ไปตัดสางตอสางหยังเลยนะครับ อยู่นำกันนะครับ คาดว่าปีนี้ช่วงที่เฮาปลูกกรกฎา ผมจำได้เนาะครับ ผมปลูกหญ้าในเทื่อแรกอยู่ในแปลงนี่คือ 2 กรกฎาคม 2566 นะครับ ปีนี้ปี 67 อีกประมาณกุมภา มีนา เมษา พฤษภา มิถุนา กรกฎา อีกประมาณ 5 เดือนนะครับ 5 เดือนสิ 6 เดือน ก็สิครบปีหนึ่งที่เอาหญ้าในมาปลูกนะครับ แล้วก็คิดว่าปีนี้ก็น่าสิเต็มแปลง 10 ไร่นี่นะครับ 10 ไร่ ก็สิมีหญ้าทั้งหมดอยู่นี่ อยู่แปลงนี้ 10 ไร่กับแปลงข้างบนอีก 2 ไร่ 1 งาน 2 ไร่ 2 ไร่ ตีไป 2 ไร่ แพงโกลา 2 ไร่นะครับ เพราะว่าอีกไร่หนึ่งอะปล่อยให้งัวแทะเล็มแล้ว ไร่นั้นก็ที่คือจั่งเฮาเว้าไว้ล่ะครับ คลิปที่แล้วว่าเฮาสิ ปีนี้ก็คือปรับให้มันเสมอก่อน ลูบเล่นอยู่หั่นล่ะครับ ลูบๆ คลำๆ ไว้อยู่หั่นก่อน แล้วก็หลังจากเฮ็ดนาแล้วเอางัวลงไปปล่อย ขวบนี้นะครับ ปีหน้าขวบนี้เฮาก็สิเริ่มปลูกอีกไร่หนึ่งที่เฮาจ่งไว้นะครับ เพื่อเพิ่มพื้นที่หญ้านะครับ เพราะว่าผมมองเบิ่งแล้วว่าระหว่างปลูกตัดกับปลูกให้งัวแทะเล็มนี่ ตัดดีกว่านะครับ ปลูกเฮ็ดแปลงแล้วเฮาตัดดีกว่านะครับ คันงัวแทะเล็มแล้วเนี่ย โอ้ ต้องมี 100 ไร่ขึ้นนะครับ แต่ว่าคันเฮาปลูกจั่งซี้แล้วก็ตัดให้งัวกินเลยนี่ เฮามีบ่ฮอด 100 ไร่ก็ได้นะครับ แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นงัวก็ต้องมีหม่องย่างแหน่จักหน่อยนะครับ ผมก็จ่งหม่องย่างไว้อยู่นะครับ 4-5 ไร่ ฮอดบ่ล่ะ เอาตีไปจัก 3 ไร่ก็ได้ เอาตีไป 3 ไร่ บ่ขาด 3 ไร่นะครับ หม่องย่างงัวนะครับ ขังเวลาหน้าฝนเนาะ ประมาณนี้นะครับ นี่ แดดออกแล้วเด้อครับ มื้อเช้าบ่มีแดดนะ นี่แดดออกแล้ว มันมาเล เมื่อไหร่เจ้าจะโต รอกันต่อไปนะครับ สำหรับคนที่สนใจ เพราะว่าเราไม่เน้นขายนะครับ ผมเน้นให้งัวผมกินเนาะ ไม่เน้นขาย เน้นให้วัวกิน ว่ามันหยังที่เลียโตนมันครับ เอามันมาเลี้ยงก็เลี้ยงให้มันดีๆนะครับ งัวมันก็มีอายุขัยบ่หลายดอกครับ เฮาก็บ่สามารถสิเลี้ยงให้มันไปตลอดได้ เลี้ยงมันได้ดีส่ำใดก็เลี้ยงไปโลดนะครับ บ่ต้องอันนี้ ถือว่าเฮ็ดบุญไปนำ โอเคครับ สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ซะก่อน ผู้ใดมีข้อสงสัยหรือข้อซักถามก็สอบถามได้เนาะครับ ช่วงนี้ก็สิเป็นการพูดคุยบ่มีสาระแน่ โอ้ บ่มีสาระส่วนใหญ่นะครับ บ่มีสาระละ เอ้า ก็สิมีกุกกุกกักกักอยู่นำแปลงหญ้านี่นะครับ บ่มีผู้ใดเฮ็ดอิหยังดอก มีแต่ผมนี่แหละผู้เดียว โอเคครับผม สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ